สวัสดีครับแม็กซ์ณัฐพลครับ ผมเป็นคนจริงๆผมเชื่อว่ารอยยิ้มเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะเพราะตัวอย่างตัวผมอะผมชอบ ชอบอ่าคนที่ยิ้มสวยครับจะเป็นคนชอบชอบรอยยิ้มมากครับแล้วก็ใส่ใจในเรื่องรอยยิ้มมากครับเคล็ดลับของผมใช่ไหมครับจริงๆแล้วการดูแลช่องปากเนี่ยผมเชื่อจริงๆนะว่าการแปรงฟันเนี่ยต้องแปรงแบบ อย่าอย่ารีบแปรงอะครับต้องค่อยๆแปรงแล้วก็ใช้เวลากับมันหน่อยอะครับแล้วก็ใส่ใจกับมันครับเพราะว่าถ้าเราดูแลดีด้วยแบบชีวิตประจำวันของเราเนี่ยฟันมันจะสวยเองได้ด้วยนะครับแบบว่าโดยที่เราไม่ต้องไปต้องไปทำอะไรมันเยอะแยะครับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ได้ไปศึกษาครับว่าผมอยากทำวีเนียร์มาก แล้วเออก็เลยศึกษาแบบที่ไหนเนี่ยที่แบบเป็นหมอแบบมีคุณหมอที่เชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์มากๆนะครับก็คือก็เลยไปเจอหมอคุณหมอท่านหนึ่งอยู่ที่ ArtDental นะครับผมก็เลยจะไปทำกับคุณหมอนะครับ พอไปถึงปุ๊บคุณหมอเขาก็ตรวจฟันดูแล้วเขาก็บอกว่า ไม่ต้องทำหรอก ฟันสวยอยู่แล้วเดี๋ยวคุณหมอตกแต่งให้พอแล้วครับเพราะว่าเสียดายเนื้อฟันเนื้อฟันเรามันเป็นอะไรธรรมชาติแล้วมันดีอยู่แล้วครับบางครั้งถ้ามันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากอย่างเงี้ยก็แค่ดูแลให้มันดีแล้วก็ตัดแต่งนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วครับผมก็เลยได้เข้ามารู้จัก ArtDental ครับ ผมประทับใจใน ArtDental มากนะครับคือ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แบบคลินิกในเชิงพาณิชย์นะครับผมแล้วก็เป็นคลินิกที่ใส่ใจคนไข้จริงๆผมบอกปัญหาว่าผมไม่มั่นใจในตรงไหนเขาก็ค่อยๆแก้แล้วก็อยู่กับเราแบบเหมือนกับคนในครอบครัวครับทำให้ผมรู้สึกเชื่อมั่นในในคลินิกนี้มากๆครับ ทุกคนอาจจะกลัวนะครับการไปคลินิกหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโควิด สิบเก้า นี่มันก็รุนแรงมากนะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า ArtDental เนี่ยมีโอ้โหการดูแลขั้นตอนการดูแลที่ดีมากๆนะครับอย่างที่ผมไปล่าสุดก็คือเป็นการใส่เอ่อ shoe cover นะครับน่ารักมากใส่กันสีมีหลายสีเลยนะครับอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ ทุกคนก็จะมีการคัดกรองนะครับผมทำให้เรามั่นใจว่าการที่เราไปเนี่ยคือทุกคนก็ป้องกันตัวเองกันมากๆครับผมเพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจใน ArtDental ได้ครับ